ขลุ่ยสงสัยโปเกมอนฟลูตหรือว่าขลุ่ยเรียกโปเกมอน เป็นการ์ด item มาใหม่จากแพ็ค Mystical Island ที่มีความสามารถเลือกการ์ด basic โปเกมอนหนึ่งใบจากกองทิ้งของฝั่งตรงข้าม ขึ้นมาวางบน bench ของฝั่งตรงข้ามได้ วันแรกที่ผมอ่านการ์ดใบนี้ ผมรู้สึกว่ามันจะมีประโยชน์อะไร เหมือนเป็นการช่วยฝั่งตรงข้ามเลย โดยประโยชน์หลักๆของการ์ดใบนี้จะ combo ต่อเนื่องกับการ์ดใบใหม่จากแพ็คเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ p j o t EX และ b h e m ซึ่งทั้งคู่มี mechanic ในการเพิ่ม damage จากโปเกมอนบน bench ของฝั่งตรงข้ามนะครับ โดยจะใช้ขลุ่ยเรียกโปเกมอนในการปิดเกมจาก damage ที่ขาดหายไป อย่างเช่นเราเจอกับ deck Mew เลือด 130 จะทำให้พีจอของเราไม่สามารถปิดเขาได้ในการโจมตีเดียว เราจึงใช้ขลุ่ยเรียกโปเกมอนเพื่อโปะ damage ที่ขาดหายไป 20 damage นั่นเอง และอีกวิธีก็คือการ combo กับซาบีนาแต่เป็นวิธีที่ยากเพราะเงื่อนไขในการใช้มีหลายข้อ 1 ก็คือมีโปเกมอนตัวเดียวบนสนาม 2 basic โปเกมอนที่เราจะใช้ขลุ่ยเรียกต้องมีเลือดพอที่จะ one shot เรียกน้องขึ้นมาแล้วสลับตัวแล้วก็ตีให้ตายครับ